ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวว่านักแสดงชื่อดังเฉินเฉียวและเฉินเหยียนซีทั้งคู่ได้เลิกลากันเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ ฝ่ายชายต้องการจะหย่าแต่ฝ่ายหญิงยังคงยื้อเอาไว้เนื่องจากสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ คลิปวิดีโอของเฉินเหยียนซีที่ถูกแฟนคลับถ่ายได้นั้น สังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้สวมใส่แหวนแต่งงานแล้วค่ะ คาดว่าการหย่าร้างของทั้งคู่คงจบลงแล้วค่ะ สำหรับเฉินเสี่ยวและเฉินเหยียนซีนะคะ โด่งดังจากซีรีส์มังกรหยกด้วยกันเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ก่อนที่จะเปิดตัวคบหาดูใจกันในปี สองพันสิบห้า และแต่งงานกันในปี สองพันสิบหก ค่ะ